ข้าชื่อว่าหวังเปาแห่งแก๊งหลิงหลิง เป็นมือขวาคนสนิทของพี่ใหญ่เจ้าหง แก๊งของพวกเราตอนนี้ปักหลักอยู่ที่โรงแรมฮาวไทเซียวรุนฟ้าเป็นคนเผาพวกมันทิ้ง ตอนที่พวกเรากำลังตามหาพี่หูเก๋อตอนนั้นพี่ใหญ่ของฉันเห็นสิ่งที่น่าสยดสยองเกินไป จึงสั่งให้พวกเราเผาทำลายพวกมันทิ้ง
เจ้าหงผู้นั้นมันมีฝีมือเป็นเช่นไรงั้นหรือ
เจ้าหงผู้นั้นคือยอดยุทธขั้นแรกแห่งวิธีเหนือสามัญสามารถฝึกสุนัขวิญญาณให้เชื่องได้ และแต่ละตัวนั้นมีความยาวกว่า3จ้าง และพวกมันล้วนดุร้ายดังอสูรนรก ความสามารถด้านร่างกายของเขานั้นยังเหนือกว่าคนธรรมดาเป็นอย่างมาก และสามารถเทียบเท่าได้กับซอมบี้ระดับสูงได้เลย เอ๊ะ
ระยะเวลาของการใช้ม่านตาผู้คุมวิญญาณใกล้จะหมดลงแล้ว หวังเปา ข้าขอถามเจ้าว่าการฆ่าคนและจุดไฟเผาสิ่งต่างๆ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว แน่นอนว่าในวันสิ้นโลกเช่นนี้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องปกติ มันทำให้ฉันรู้สึกสนุกนิดหน่อย <laughs>
หากเป็นเช่นนี้แล้วศพของเจ้านั้นถือว่าเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศสำหรับการฝึกวิชา ข้าก็จะไม่เกรงใจอีกต่อไป
เอ๊ะ ฉันเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ อย่านะ จะทำอะไรฉัน
ผสม เหล่าผู้เหนือสามัญสุนัขวิญญาณ ลูกแก้วขั้นสูง ทั้งหมดนั้นช่างดูร้ายกาจกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก ดาวดวงนี้ ดาวแห่งหายนะ แท้จริงแล้วมีความหมายอันใดกันแน่ แม้ผู้ฝึกตนขั้นปรับลมปราณจะถือเป็นผู้ที่อยู่เหนือสรรพสิ่งในโลกนี้ แต่ก็ยังไม่อาจประมาทได้เพียงชั่วลมหายใจ ต้องสืบหาซากเบาะแสทยอยเก็บชิ้นส่วนซากวิญญาณต่อไป ข้าเพียงลำพังนั้นแค่พลังและวิญญาณมิอาจแบกรับภาระอันมหาศาลชั่วนิรันดร์ได้ หากนำพวกมันมาอยู่ใต้อานัตของข้าได้ แม้อสุรกายพวกนี้นั้นจะทรงพลังแต่พวกมันก็ไร้ซึ่งสติปัญญา หากข้าได้กองกำลังของมนุษย์มาอยู่ใต้อานัตของข้าสักกลุ่มแล้วก็ โลกนี้คงไม่มีผู้ใดต้านข้าได้อีกต่อไป การเก็บพวกสุนัขวิญญาณไว้แบบเป็นๆอาจจะมีประโยชน์มากกว่าใช้พวกมันเป็นซากศพ อสูรศพระดับกลางขั้นที่ 3 ทหารศพพรสวรรค์แห่งเวท ก้าวย่างไร้เงา เข็มเพลิงอสูร ยอดเยี่ยมจริงๆ เจ้านี่ถึงขั้นมีคุณสมบัติระดับกลาง แถมยังมีพรสวรรค์แห่งเวทถึง2แขนง นับว่าเป็นเมล็ดพันธุ์นักฆ่าที่หายากนัก ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เจ้าจะมีชื่อว่าเซียวเปา ให้เข้าคู่กับเซียวหูได้พอดี
ไม่ยอมไม่ยอม
เอ้ย เจ้าซากศพยักษ์สองตัวนี่ทั้งร่างใหญ่และกำยำกลับแย่งกันเอาใจข้าเสียนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านึกไม่ถึงจริงๆว่าซากศพก็มีนิสัยประจบได้ เอาละถึงเวลาที่จะพาข้าไปหาคนที่ข้าจะคิดบัญชีด้วยได้แล้ว พวกเจ้าทั้งสองทำให้ดีล่ะ อย่าให้ข้าเสียหน้านะ ทางเข้าโรงแรมหาวไท
ข้าได้แค่3แต้ม <laughs> ฮ่าฮ่าข้าได้4แต้ม เจ้ากำลังจะแพ้ข้าแล้ว แต้มเดียวก็เสียวได้เว้ยเอ๊ะ อะไรแตก นั่นใครกันเนาะ ไอเด็กแต่งตัวประหลาดกับชายวัยกลางคน2คน นี่พวกแกเล่นคอสเพลย์อยู่หรือไง
นี่ข้าเองไง บอสคนใหม่แห่งแก๊งสุนัขวิญญาณ
ฮ่าฮ่าฮ่าน่าหัวเราะจริงๆ แกมาจากไหนวะไอเด็กโง่ ตัวแค่นี้อยากเป็นเจ้านายข้างั้นล่ะ ไปลงนรกซะ ซอมบี้ระดับสู ง
ปล่อยให้พวกคนโง่พวกนี้มีชีวิตอยู่ต่อไป ก็ดูเหมือนว่าจะสิ้นเปลืองทรัพยากรเกินไปนะ เสี่ยวเปาเจ้าไปทำความสะอาดหน่อยสิ
อะนั่นคนหรือเขียด นั่นไม่ใช่เขียดและไม่ใช่คน มันคือซอมบี้ อ้า แย่
ถ้าเจ้าไม่อยากเป็นเหมือนไอ้เจ้าหมอนั่น ก็เรียกหัวหน้าของพวกเจ้าออกมาซะ
เอออย่าฆ่าพวกเราเลย เดี๋ยวฉันจะเรียกหัวหน้าของพวกเราออกมาตอนนี้แหละ โอ้นะโมนะโมพุทโธลุย แกมาหาฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่น่ะเหรอคือสิ่งที่เรียกว่าผู้เหนือสามัญ แม้พลังในร่างกายจะอ่อนแรงกว่าลมปราณของผู้ฝึกตนอยู่มาก แต่คลื่นพลังนั้นก็ยังอยู่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาหลายเท่านัก มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ร่างกายนี้แม้ว่าจะอยู่เพียงระดับหนึ่ง แต่หากนำมาทำเป็นซอมบี้อสูรแล้วก็ มันจะกลายเป็นอาวุธอันเกรียงไกรเหนือกว่าที่ใครจะคาดคิดได้
แกเป็นใครและต้องการอะไรจากที่นี้
เจ้าบุกรุกพื้นที่ของข้า เสี่ยวรุนฟานเป็นดินแดนของข้า แน่นอนว่าข้ามาที่นี่เพื่อคิดบัญชี
นี่เขาเป็นคนทำงั้นหรือศพที่อยู่ในเสี่ยวลุนฟานั้นช่างเป็นวิธีการที่โหดเหี้ยมและน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ไม่ถูก พลังนั่น มันไม่ใช่เป็นของเขาเพียงคนเดียว อีกฝ่ายก็เป็นคู่เหนือสามัญเช่นกัน และอาจจะร้ายกาจมากกว่าเสียด้วยซ้ำความสามารถในการควบคุมซอมบี้ขนาดนี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ก็แค่เรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง งั้นเดี๋ยวข้าจะสั่งให้คนจัดเตรียมหอการค้าแห่งหนึ่งแล้วมอบให้กับเจ้าเป็นการชดเชยก็แล้วกัน
ข้าได้ยินมาว่ากว่าครึ่งของเมืองตงหูล้วนอยู่ใต้การควบคุมของพวกเจ้า หอการค้าแห่งเดียวก็คงไม่พอที่จะชดเชยกระมัง
งั้นเจ้าจะเอายังไง ข้าขอเตือนเจ้าด้วยความหวังดี ได้ก็รู้จักพอเถอะ แก๊งสุนัขวิญญาณของพวกเราไม่ได้ใจดีถึงขนาดที่จะยอมให้เจ้ามาย่ำยีซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้หรอกนะ
ข้าต้องการแก๊งสุนัขวิญญาณทั้งหมด
งั้นก็น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วละ มาตีกันดีกว่า ต้าหวงเออเหมยเสี่ยวไป จับมันมากินทั้งเป็นซะ